พ่รู en> ้เปเป็นไรเนี่ยว่ามางานบ้านนอย่างเงี้ยนายเป็นไรวะเปเป็นไรหรอคะตวหัตัว้อนเป็นไข้เป่าคบ้มกวาได้นะคะมอะหน่อนุกหนานบ้านไงอ่ะดื่มดื่กแก้วดื่มกมดแก้วเลยเน่อป็นไรเรเร็วค่ะหมดแก้

ว่าเรารู้แล้วล่ะว่าพี่พ่อมันงุ่นหงิดเนี้ยเป็นว่าไก่ฟ้าใแน่เลยฟ้าทำไมหรอก็วันนี้อ่ะไก่ฟ้าไม่ยอมมาปาร์ตี้กับเราอ้าไปไหนอ่ะมันมัวแต่ไปติ๊ยวตื่นอยู่ไอแมงไงว้าวไรนะไรนี้เนี่ยแต่คิดไปนู่นป้าเขาไปเตีวหนังสืออยู่ที่มหาลัยจริงๆแต่ว่านี่แมงคนเลื่อนไก่ฟ้าแหละไอ้แมงเราอ่ะถึงได้งุดหงิด หยุดเงียบไอ้ตุ๊กตาครับไอ้แมงมุมหงิดไอ้ปลามหงิดเราไม่หยุดหงียบไม่มาเฮ้ยไปไหน นี่นี่มาที่อย่าไปโกรธที่เขาคือเราจะว่าเราคิดว่าอย่าไปโกรธพี่พ่อเขาเลยนะเพราะว่าพี่พ่อเขาท้องเนี้ยมันแทนกันไม่ได้ไงแทนกันไม่ได้ตรงไหนอะ่ะก็หนังหน้าน้องอ่ะโอ้ยหน้าพี่เราเล่นฉันไม่สวยตรงไหนนะจริงๆแล้วคือเขาคนละเขาชอบของเขาในเราอ่ะ ก็เป็นแนไม่ได้เลอพี่มีเรื่องเล่าให้น้องๆฟังยนะเรรู้ไว้อะเกียเลยเียอย่างนี้ก็ฟุ้งว่ดิน้องคือว่าเรื่องพ่อก้าเนี้พ่อเพื่อเรากินแควแน่นอนฮะกินแาโอ้ช่ๆๆช่เนี่ยะฉันจไปฟ้ากิแมนดทีไหนอะ

啊！卡了。<noise>